นิดเดียว ครับสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้นะครับพามาสวนยางอีกคือเก่านะครับ เหมือนเดิมนะครับวันนี้จะมากรีดยางตอนกลางวันนะครับ อตอนนี้ก็เวลาประมาณห้าโมงกว่าๆห้าโมงเช้านะครับก็จะมาลองกรีดยางกลางวันดูนะครับ ฝนตกพี่น้องเอ้ยนะครับ มัน บ่ค่อยได้กรีดนะครับ มันไม่ค่อยได้กรีดก็จะมากรีดกลางวันดูนะครับอุ้ย ว่ามันจะไหลไหมนะครับ ดูการไหลนะครับนี่ก็หยุดมา วันสองวันก็จะไหลประมาณนี้นะครับไป กรีดยางตอนกลางวันนะครับก็ มีข้อห้ามอยู่นะครับ ถอยไปก็ได้ มีข้อห้ามอยู่นะครับเวลา ช่วงเวลานี้แหละนะครับ ยางก็จะออกน้อยนะครับช่วงเวลานี้ สิบเอ็ดนาฬิกาถึงประมาณบ่าย บ่ายโมงบ่ายสองโมงนะครับ ยางก็จะออกน้อยนะครับ นี่ ทำไมถึงออกน้อยนะครับ เพราะนะครับ ยาง ช่วงเวลานี้นะครับความ ความดันนะครับความดันใน ภายในลำต้นยางเขาจะลดลงนะครับเกิดจากการคลายน้ำนะครับเพราะช่วงเวลานี้ยางจะสังเคราะห์แสงนะครับ ยางจะคลายน้ำนะครับก็ ความดันภายในลำต้นก็จะลดลงนะครับ ส่งผลให้ น้ำยางออกน้อยนะครับ การคายน้ำก็เพื่อ การสังเคราะห์แสงของเขานะครับกระบวนการสังเคราะห์แสงของเขาก็จะเกิดขึ้นนะครับ ภายในลำต้นภายใน กระบวนการ หาอาหารของเขานะครับ ซึ่ง การลำเลียงอาหารของเขานะครับมันก็สิ ลำเลียงได้สองทางนะครับเดี๋ยวนอกเรื่องจักหน่อยนะครับจาก ทางแรกก็คือจากราก ลำเลียงขึ้นไปสู่ใบนะครับ เพื่อ ไปเป็นขบวน รากก็สิดูดน้ำดูดสารอาหารนะครับผ่านลำต้นขึ้นไปสู่ใบนะครับเพื่อเป็นการ สังเคราะห์แสงของเขานะครับ แล้วเมื่อได้เขาสังเคราะห์แสงนะครับ ใบเขาสังเคราะห์แสงแล้วนะครับก็จะส่ง อาอาหารและน้ำตาลที่เปลี่ยนเป็นน้ำตาลนะครับ เป็นคู่โคดเป็นอย่างก็ ลงมาสู่รากนะครับรากก็จะกระจายอาหารไปเลี้ยงลำต้นเลี้ยงส่วนต่างๆเลี้ยงลูกเลี้ยงใบเขาต่อไปนะครับ นั่นคือกระบวนการของเขานะครับ ของยาง ที่เขาผลิต ยางมาให้เรากรีดทุกวันทุกวันนะครับ วันนี้อากาศก็ รู้สึกว่าจะ แดดแดดแดดมากนะครับ แดดมากนะครับก็ ก็คงจะไม่ออกเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมกรีดเสร็จเดี๋ยวจะพาพี่น้องมาดูนะครับว่ามันจะออกไหมนะครับ ใช้เวลากรีดอยู่แปลงนี้ก็จะประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ ถ้าวันไหนอากาศ ดีนะครับอากาศอุณหภูมิต่ำนะครับวันนั้นนะครับ ถึงแม้จะเป็นกลางวันนะครับก็ยางก็จะพอออกได้นะครับอุณหภูมิต่ำ แล้วก็ ความชื้นในอากาศสูงนะครับ ยกตัวอย่างว่ามื้อนั้นจัก ยี่สิบองศาหรือสิบแปดโอ้ยี่สิบกว่าองศาจังซี่นะครับ ยางเฮาก็คงสิพอออกนะครับมีความชื้นในอากาศบ้าง นะครับ ถึงสิเป็นเวลาที่อันนี้เพราะว่ายางเขาคายน้ำ หน่อยนะครับมื้อนั้นถ้าอากาศ องศาอากาศต่ำนะครับยางคายน้ำก็สิหน่อยนะครับ ความดันใน ต้นยางเขาก็ยังสิพอมีอยู่ก็ยังสิพอออกดูนะครับ แต่ว่าขันมื้อใดแดดจ้าอุณหภูมิสูงนะครับคืออย่างวันนี้นะครับอย่างวันนี้ผมว่าคงคงไม่ออกนะครับ แต่ก็จะกรีดนะครับได้น้อยก็ ก็ต้องเอานะครับพี่น้อง ถ้าไม่เอาก็ ฝนก็ทำพิษอยู่เรื่อยนะครับ ไม่ได้ยางเลยนะครับพี่น้องเดือนนี้ มีแต่ฝนทั้งนั้นนะครับ ราคายางก็ถอยลงมาแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะออกไหมนะครับ กรีดไว้นะครับ ก็ถ้าเวลานี้นะครับก็ ถ้าเป็นไปได้นะครับมีความไม่มีความจำเป็นที่จะกรีดก็ ไม่ต้องกรีดนะครับเสียดาย เปลือกยางนะครับ ถึงจะออกก็ออกน้อยนะครับ ออกจริงแต่ออกน้อยนะครับเวลานี้นะครับ เพราะอากาศก็ร้อนนะครับ อากาศร้อนอากาศแห้งนะครับความชื้น ภายในอากาศก็ไม่มีนะครับก็ คงจะ ต้นสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเรามาค่อยดูกันนะครับว่ามันจะออกไหมนะครับ เดี๋ยวรอรออีกสักสองชั่วโมงครับ ครับตอนนี้ก็ประมาณเวลาก็ประมาณบ่ายโมงนะครับ กรีดทิ้งไว้อยู่ประมาณสองชั่วโมงนะครับจาก ห้าโมงเช้านะครับสิบเอ็ดโมงเช้าตอนนี้ก็ สิบสามนาฬิกานะครับหรือว่าบ่ายโมงเรามาดูกันนะครับพี่น้อง มันจะมีไหมนะครับ นี่ ได้แค่นี้พี่น้องนะครับนี่ นิดเดียว ถ้าเวลาปกตินะครับผมว่ามันได้เยอะกว่านี้อยู่นะครับ ที่ในถ้วยนี้ประมาณ อ่าสองสามเมตรมีดนี้เป็นมีดที่สี่นะครับ นี่ครับ ต้นนี้ยิ่งไม่มีเลย ต้นนี้ยิ่งไม่มีนะครับเนี่ย ก็ข้นนะครับ ยางมันไม่ค่อยได้กรีดมันก็จะข้น ข้นเปอร์เซ็นต์ดีนะครับน้ำเข้มข้น มัน นี่พี่น้องดูนะครับ ก็ออก นิดเดียวนะครับมองเห็นไหมนะครับ นี่ ถ้าเวลากรีดปกตินะครับผมจะลงแปลงนี้ประมาณตีสองตีสามนะครับ นี่ นิดเดียว แต่มากรีด เวลา ที่ พูดไว้นะครับก็คือที่ที่ผมลงนะครับผมลงกรีดเมื่อเช้าก็สิบเอ็ดโมงนะครับเป็นเวลาที่ ยางกำลังจะ คายน้ำพอดีนะครับ ความดันของเซลล์ต่างๆในต้นยางก็จะลดลงมากนะครับจากเวลา สิบเอ็ดโมง ถึงสิบ ตอนนี้ครับ สิบสามถึงสิบสี่นาฬิกานะครับ เซลล์ของต้นยางความเต่งตึงก็จะลดลงมากนะครับในช่วงนี้นะครับ จะเป็นปกติก็ประมาณช่วงตอนกลางคืนแดดหมดนะครับก็เวลาประมาณหกจาก จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยนะครับ จากสิบ สองอ่าจากสิบสามนาฬิกาสิบสี่ สิบห้า อ่าถึงสิบหก สิบเจ็ดแล้วก็สิบแปดนะครับ มันจะเป็นปกติก็จะประมาณ อ่าเมื่อแดดหมดนะครับ อ่าความ เต่ง ตึงของเซลล์ก็จะกลับคืนมานะครับ เพราะว่ายางเขาหยุด คายน้ำเมื่อแสงหมดนะครับ พี่น้องก็ เป็นเวลาต้องห้ามนะครับ อย่าไปกรีดนะครับนี่ สิบเอ็ดโมงถึง บ่ายสองนะครับ เวลานี้มันมันออกก็จริงนะครับ แต่มันออกน้อยนะครับ ถ้าพี่น้องอ่าไม่เชื่อก็ลองดูนะครับ มันออกน้อยจากปกติมากนะครับ เดี๋ยวดูต้นนี้นะครับ ต้นแรกที่ผมกรีดไว้ก็จะมี เดี๋ยวกลับกล้องให้ดู นี่ครับ มันก็จะมีอ่า ก้อนยางอยู่นะครับสามเมตร แล้วก็นี่ ออกนิดเดียวนะครับ ตามตามตามหลักแล้วต้นนี้ออกครึ่งถ้วยนะครับ แต่ต้นนี้พี่น้องก็ลดลงจากครึ่งถ้วยลงไป เกือบครึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากพี่น้องไว้นะครับ ถ้าเรา อยากจะกรีดจริงๆนะครับ ก็อดใจไว้นะครับ ให้สักบ่าย สี่โมงห้าโมงแดดอ่อนๆค่อยมากรีดก็จะดีกว่านะครับ ถึงจะหยดก็หยด หยดน้อยเดียวนะครับ ไม่มี นานๆก็หยดทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับก็ ฝากพี่น้องไว้นะครับ มันบางที บางที มันก็อย่างว่านะครับ เราไม่ได้กรีดหลายวันนะครับ มันก็อยากจะกรีดนะครับ ผมก็ลองดูนะครับ วันนี้ก็ได้น้อยก็ดีกว่าไม่ได้นะครับ แต่มันจะเสียเปลือกยางไปนะครับ ประมาณ วันหนึ่งมิลหนึ่งนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่จริงๆตามหลัก ที่ทางการยางเขา แนะนำมาก็ไม่อยากให้กรีดในช่วงนี้นะครับ ก็คลิปนี้ฝากพี่น้องไว้แค่นี้นะครับ